ซื้อลูกชิ้นครับน้องน้องน้องรออยู่ เท่าไหร่ครับ
ขอบคุณค่ะ100 บาทค่ะ
เท่าไหร่ อะไรนะ
100
ไม่เท่าไหร่ที่พี่จะซื้อใจหนูได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะไม่มีราคา
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อต้องวัดกันที่การความสัมพันธ์ใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ อะไรก็ไม่ได้
นู่นนู่นดูน้องเขา ทำไมฮะ
อะไรก็ไม่ได้
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พี่จะกินไหมคะ
กินครับ
อาค่ะไปค่ะ
ลูกอันนี้ลูกชิ้นนะฮะ
ค่ะลูกชิ้นพี่เห็นเป็นไรคะ
อ๋อแล้วเรามีลูกไหมฮะ
อ๋อมีแล้วค่ะพี่
มีลูกมีผัวแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อัน
ลูกห้าผัวเจ็ดค่ะ
มีลูกมีผัวแล้วฮะ จ่ายเงินเขาดีกว่า ครับขอโทษนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
จ่ายเงิน เท่าไหร่ครับ
100 บาทค่ะ
อ๋อเหรอโอ้ มีคนละครึ่งไหมฮะ
อ๋อไม่มีค่ะ
เอาเหรอไม่มีเลยฮะอ๋อขายมานานยังฮะ
ค่ะ
ขายมานานยังฮะ
ขายมาได้10 ปีแล้วค่ะ
อ๋อแล้ว รุ่งเรืองร่ำรวยไหมฮะ
อ๋อรวยมากเลยค่ะตอนนี้
ตอนนี้อ๋อเหรอฮะ มีพอจะมีผักไหมฮะ
เอาพักหมด
อ๋อ
สรุปพี่จะกินไหมคะ
ร้าน ร้านนี้ไม่มีผักนะฮะถ้าไม่จำเป็นก็ อะไรนะ
ก็ไม่ต้องแดกค่ะ
โอ้โหไม่ต้องแดก <laughs> คือแต่ผมแดกนะครับผมแดกนะ
โอเคค่ะ
ผมแดกโอเคโอเค100 บาทโอเค
100 บาทค่ะ
ซ้ำนี่แหละซ้ำนี่แหละ
เอา หยุดถ่ายยังเนี่ย
พอแล้ว
อ่า